นิยายเสียงจีนโบราณ โดย ดอกท้อ ขอบพระคุณที่รับฟัง ถ้าชอบ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันด้วยนะคะ
ตอนที่ 4 ภัยคืบคลาน สัมผัสอุ่นผลิบาน หลายวันผ่านไป นับตั้งแต่หลี่มู่เฉินแสร้งทำเป็นคนเจ็บ เพื่อเข้าใกล้หลิวซือซือ ชีวิตของมือสังหารผู้เคยโดดเดี่ยวและเย็นชา ก็พลันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เขาผู้ซึ่งเคยตื่นขึ้นมา พร้อมคมกระบี่และกลิ่นคาวโลหิต บัดนี้กลับตื่นขึ้นมา พร้อมกลิ่นหอมกรุ่นของสมุนไพร และเสียงเจี้ยวแจ้วของหมอสาวผู้เปี่ยมเมตตา หลิวซือซือ ดูแลหลี่มู่เฉินอย่างใกล้ชิด ราวกับเขาเป็นคนในครอบครัว นางเปลี่ยนผ้าพันแผลให้เขาอย่างสม่ำเสมอ ปรุงยาบำรุงมาให้ดื่มทุกเช้าค่ำ และคอยสอบถามอาการด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเสมอ ไม่มีความลังเลใจ ไม่มีความหวาดระแวงในแววตาของนางเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่านางเชื่อใจเขาอย่างหมดใจ หรืออาจเป็นเพราะจิตใจอันบริสุทธิ์ของนาง ที่มิอาจมองเห็นความมืดมิดในตัวเขาได้ หลี่มู่เฉิน เฝ้ามองการกระทำของนางอยู่เงียบๆ ในใจรู้สึกถึงความซับซ้อนที่มิอาจอธิบายได้ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาได้รับความห่วงใยเช่นนี้ เขาเคยชินกับการเป็นผู้ล่า ไม่ใช่ผู้ถูกปกป้อง ไม่ใช่ผู้ที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เช่นนี้ การดูแลของนาง ดุจดั่งสายน้ำที่ค่อยๆชะล้างคราบเลือดและความเย็นชาที่เคลือบใจเขามานานหลายปี ทำให้หัวใจที่แข็งกระด้าง เริ่มอ่อนยวบลงทีละน้อย วันนี้ท่านรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วหรือไม่เจ้าคะ หลิวซือซือ เอ่ยถามพร้อมรอยยิ้ม ขณะนำถ้วยยาเข้ามาให้ หลี่มู่เฉิน พยักหน้าเบาๆ ดีขึ้นมากแล้ว เสียงของเขาแหบพราเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอาการป่วย แต่เป็นเพราะไม่คุ้นชินกับการสนทนาที่ไม่เกี่ยวกับภารกิจสังหาร ดีแล้วเจ้าค่ะ บาดแผลของท่านหายเร็วผิดปกติ แสดงว่าร่างกายท่านแข็งแรงยิ่งนัก หลิวซือซือกล่าวชมด้วยความจริงใจ นางมิได้รู้เลยว่าความแข็งแกร่งของนั้นมาจากวิชาฝึกฝนของมือสังหาร
เมื่ออาการบาดเจ็บของหลี่มู่เฉินดีขึ้น จนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว เขาก็เริ่มช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ ภายในกระท่อม เพื่อไม่ให้นางสงสัยในพละกำลังที่ฟื้นคืนเร็วกว่าปกติ เขาช่วยผ่าฟืน ตักน้ำ หรือแม้แต่ช่วยบิดาของหลิวซือซือจัดเรียงสมุนไพร ความรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ในป่าที่เขาเคยศึกษาเพื่อใช้ในการอำพรางตัว กลับกลายเป็นประโยชน์ในยามนี้ เจ้าหนุ่ม เจ้ามีความรู้เรื่องสมุนไพรไม่น้อยเลยนะ บิดาของหลิวซือซือเอ่ยชมวันหนึ่งด้วยรอยยิ้ม ทำให้หลี่มู่เฉินต้องปั้นหน้าเรียบเฉย กลบเกลื่อนความประหลาดใจในแววตา ความใกล้ชิดที่มากขึ้นทำให้หลี่มู่เฉินได้เห็นอีกมุมหนึ่งของหลิวซือซือ นางมิได้เป็นเพียงหมอผู้เปี่ยมเมตตา แต่ยังเป็นสตรีที่ฉลาดปราดเปรื่อง รอบรู้ในวิชาแพทย์อย่างลึกซึ้ง นางจดจำสรรพคุณของสมุนไพรได้ทุกชนิด และสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ เพียงแค่ฟังอาการจากชาวบ้านเท่านั้น มิหนำซ้ำ นางยังเป็นบุตรีที่กตัญญู ดูแลบิดาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง วันหนึ่ง มีกลุ่มชาวบ้านจากหมู่บ้านไกลโพ้น เดินทางมาขอความช่วยเหลือ พวกเขาเล่าว่ามีโรคประหลาดระบาดในหมู่บ้านของตน ผู้คนล้มป่วยและเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว หลิวซือซือรับฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียด นางรู้ดีว่านี่คือพิษที่พรรคเงาจันทรากำลังใช้ บิดาของนางก็ดูวิตกกังวลไม่แพ้กัน ท่านข้อ เราจะทำเช่นไรดีเจ้าคะ หากปล่อยไว้เช่นนี้ ผู้คงต้องล้มตายอีกมากมาย หลิวซือซือเอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เจ้ายังไม่แข็งแรงพอที่จะเดินทางไกลนักซือซือ บิดานางกล่าวด้วยความกังวล หลี่มู่เฉินที่แอบฟังอยู่ ตัดสินใจที่จะเสนอตัวช่วยเหลือ ให้ข้าไปกับพวกนางเถิด ข้าฟื้นตัวดีแล้ว และคุ้นเคยเส้นทางในป่า หลิวซือซือหันมามองเขา ดวงตาคู่สวยฉายแววแปลกใจ แต่ก็มิได้ปฏิเสธ นางรู้ดีว่ากำลังของเขาสามารถเป็นประโยชน์ได้ ดี เช่นนั้น เจ้าก็ไปกับซือซือเถิด ข้าจะอยู่ดูแลกระท่อมและเตรียมยาให้พร้อม บิดาของหลิวซือซือกล่าวด้วยความโล่งใจ ระมัดระวังตัวกันด้วยนะ
การเดินทางสู่หมู่บ้านที่เกิดโรคระบาดเป็นไปด้วยความทุลักทุเล เส้นทางขรุขระและเต็มไปด้วยอันตราย หลี่มู่เฉินเดินนำหน้า คอยสำรวจเส้นทางและระแวดระวังภัยจากสัตว์ป่าและผู้ไม่ประสงค์ดี เขามิได้เผยฝีมือของมือสังหารออกมา แต่ก็สามารถจัดการกับอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างง่ายดายทำให้หลิมซือซือแอบทึ่งในความสามารถของเขา ท่านดูเหมือนจะคุ้นเคยกับเส้นทางในป่านี้ยิ่งนัก หลิวซือซือเอ่ยถาม ขณะที่พวกเขาพักเหนื่อยใต้ร่มไม้ใหญ่ หลี่มู่เฉินตอบเสียงเรียบ ข้าเดินทางไปทั่ว จึงคุ้นเคยกับป่าหลายแห่ง เขาจงใจตอบกำกวม เพื่อมิให้นางสงสัยในตัวตนที่แท้จริง เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ภาพที่เห็นทำให้ใจของหลิวซือซือปวดร้าว ผู้คนล้มป่วยนอนซมอยู่ตามบ้านเรือน ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายซูบผอม เสียงไอและเสียงครวญครางดังระงมไปทั่ว หลี่มู่เฉินเห็นดังนั้น ดวงตาคู่คมก็ฉายแววเย็นเยียบ เขารู้ดีว่า นี่คือผลงานของกลุ่มอำนาจมืดที่เขากำลังต่อต้าน หลิวซือซือรีบเข้าช่วยเหลือผู้คนในทันที นางตรวจดูอาการของผู้ป่วยแต่ละคนอย่างละเอียด สั่งให้แยกผู้ป่วย จัดการสุขอนามัย และเร่งรวบรวมสมุนไพรเพื่อปรุงยา หลี่มู่เฉินคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ เขาช่วยแบกน้ำ หาสมุนไพร และแม้แต่ช่วยพยุงผู้ป่วยที่มีอาการหนักไปยังที่พักที่จัดเตรียมไว้ เขามิได้มีทักษะทางการแพทย์ แต่ด้วยความแข็งแกร่งและความคล่องตัว เขาก็สามารถเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือนางได้
ขณะที่หลิวซือซือกำลังตรวจอาการของเด็กชายตัวน้อยที่อาการสาหัส นางพลันรู้สึกถึงความร้อนรุ่มที่ไหลเวียนในร่างกายของตนเอง ดวงตานางเริ่มพร่ามัว สติสัมปชัญญะเริ่มเลือนราง นางติดพิษแล้ว ซือซือ หลี่มู่เฉินร้องเรียกด้วยความตกใจ เมื่อเห็นร่างของนางเซถลา เขาคว้าตัวนางไว้ได้ทันก่อนที่จะล้มลง หลิวซือซือไอออกมาคำใหญ่ พร้อมกับโลหิตสีดำคล้ำที่กระอักออกมาจากริมฝีปาก พิษร้าย พิษร้าย นางเอ่ยเสียงแผ่วเบา ใบหน้าซีดขาวราวกับกระดาษ หลี่มู่เฉินสัมผัสได้ถึงความร้อนรุ่มที่แผ่ออกมาจากกายของนาง หัวใจของเขาราวกับถูกบีบรัดอย่างแรง ความกลัวที่ไม่เคยปรากฏในใจมือสังหารผู้ไร้อารมณ์ บัดนี้กลับเข้าครอบงำอย่างรุนแรง เขามิอาจยอมให้นางจากไป เขารีบประคองร่างของหลิวซือซือออกห่างจากผู้ป่วย สั่งให้ชาวบ้านที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้ ไปตามบิดาของนางที่กระท่อม และหาทางนำนางกลับไปรักษาที่นั่น ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาสำรวจบาดแผลของนาง แต่กลับไม่พบรอยแผลใด ๆ ที่จะทำให้ติดพิษได้ นอกจากว่านางจะสัมผัสกับพิษโดยตรงเป็นเวลานาน หรือสูดดมพิษเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ด้วยสถานการณ์ที่เร่งด่วน หลี่มู่เฉินตัดสินใจใช้พลังลมปราณของเขา ช่วยประคองอาการของหลิวซือซือไว้ชั่วคราว เขาส่งพลังลมปราณบริสุทธิ์เข้าไปในร่างของนาง เพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของพิษ และลดทอนความเจ็บปวดลงบ้าง หลิวซือซือสัมผัสได้ถึงพลังอบอุ่นที่ไหลเวียนเข้ามาในร่างทำให้รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย นางลืมตาขึ้นมองหลี่มู่เฉินด้วยแววตาซาบซึ้งและประหลาดใจ ท่านมีพลังลมปราณที่แข็งแกร่งยิ่งนัก นางเอ่ยเสียงแผ่วเบา หลี่มู่เฉินไม่ได้ตอบคำถามของนาง เขากลับรวบรวมสติทั้งหมด มุ่งมั่นที่จะพานางกลับไปให้ถึงมือบิดาของนางให้ได้ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น เขาจะปกป้องนางให้ถึงที่สุด
เขารีบแบกหลิวซือซือขึ้นหลัง และออกเดินทางกลับกระท่อมกลางป่าหมื่นอสูรด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่ร่างกายจะทำได้ เขาวิ่งฝ่าความมืดมิดของป่ายามค่ำคืน ร่างกายที่เคยบาดเจ็บยังคงมีอาการปวดร้าวอยู่บ้าง แต่ความห่วงใยที่มีต่อนางกลับมีมากกว่าความเจ็บปวดใดๆ เขาสัมผัสได้ถึงความร้อนจากพิษที่แผ่ออกมาจากร่างของนาง และความรู้สึกกลัวว่าจะสูญเสียนางไป ก็ยิ่งบีบรัดหัวใจของเขา ตลอดเส้นทาง เขาสังเกตเห็นเงาตะคุ่มบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลนัก หลี่มู่เฉินรู้ดีว่านั่นคือเงาของมือสังหารจากพรรคเงาจันทรา ที่คงจะตามรอยเขามาตั้งแต่ที่เขามิได้กลับไปรายงานตัว เขาบัดนี้มิใช่เพียงผู้หลบหนี แต่ยังเป็นผู้ทรยศของพรรคที่ต้องปกป้องเป้าหมายที่ได้รับคำสั่งให้สังหารด้วยชีวิตของตนเอง ในที่สุด เมื่อแสงรุ่งอรุณเริ่มปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า เขาก็เห็นกระท่อมไม้หลังเล็ก ปรากฏอยู่เบื้องหน้า หลี่มู่เฉินเร่งฝีเท้าเป็นครั้งสุดท้าย พุ่งตรงไปยังกระท่อมของหลิวซือซือ ทันทีที่มาถึง บิดาของนางที่รอคอยอยู่ด้วยความกระวนกระวาย ก็รีบวิ่งออกมา ซือซือ เกิดอะไรขึ้น บิดานางร้องถามด้วยความตกใจเมื่อเห็นสภาพของบุตรีที่ซูบซีดและไอเป็นโลหิต หลี่มู่เฉิน วางหลิวซือซือลงบนเตียงในห้องรักษาอย่างเบามือ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด นางติดพิษขอรับ พิษที่ระบาดในหมู่บ้าน หลี่มู่เฉินรีบแจ้งบิดาของนาง บิดาของหลิวซือซือรีบลงมือตรวจดูอาการของบุตรีในทันที สีหน้าของเขายิ่งเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆ พิษนี้ร้ายกาจนัก มันเริ่มกัดกินเส้นลมปราณของนางแล้ว หลี่มู่เฉินได้ยินดังนั้น หัวใจก็พลันสุดฮวบ ความรู้สึกสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่ เขามิอาจยอมให้นางจากไปได้ เขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษานางเอาไว้ให้ได้ ไม่ว่ามันจะแลกมาด้วยสิ่งใดก็ตาม นี่มิใช่หน้าที่ของมือสังหาร แต่เป็นคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับตนเอง ว่าจะปกป้องนาง หลี่มู่เฉินมองไปยังใบหน้าซีดเซียวของหลิวซือซือ มือของเขาค่อยๆ เอื้อมไปกุมมือนางไว้แน่น ราวกับจะส่งมอบพลังทั้งหมดที่มีไปให้นาง เพื่อให้นางรับรู้ว่า เขาจะอยู่เคียงข้างนางในยามที่ยากลำบากที่สุดนี้ และในยามนั้นเอง ความรู้สึกที่มิใช่แค่ความผูกพันหรือสำนึกบุญคุณ แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำบรรยาย ก็ผลิบานขึ้นในหัวใจของมือสังหารผู้เย็นชาผู้นี้อย่างแท้จริง
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันนะคะ
ตอนที่ 5 บุปผาโรยรา เงากระบี่ทวงคืน ยามเช้าของวันนั้นมิได้นำพาความสดใสมาสู่กระท่อมกลางป่าหมื่นอสูรดังเช่นเคย แสงอรุณที่ลอดผ่านช่องว่างของผนังกระท่อม สาดส่องลงบนใบหน้าซีดเสียวของหลิวซือซือ ผู้ซึ่งนอนหายใจโรยรินอยู่บนเตียง โลหิตสีดำคล้ำยังคงแห้งกรังติดอยู่มุมปากของนาง แสดงถึงความร้ายกาจของพิษที่กำลังกัดกินร่าง บิดาของหลิวซือซือ ผู้เป็นหมอเทวดา นั่งเฝ้าบุตรีอยู่ข้างเตียง ใบหน้าเต็มไปด้วยความวิตกกังวลอย่างถึงที่สุด มือเหี่ยวย่นจับชีพจรของนางอย่างละเอียด ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือการต่อสู้กับความตาย หลี่มู่ฉันยืนอยู่ไม่ไกล ดวงตาคมกริบจ้องมองร่างบอบบางของหลิวซือซือ ด้วยความรู้สึกเจ็บปวดที่มิอาจปิดบังได้ เขามิอาจยอมให้นางจากไปได้จริงๆ หัวใจที่เคยเป็นดั่งน้ำแข็ง บัดนี้กลับถูกความร้อนรุ่มของความกังวลแผดเผา จนรู้สึกทรมานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พิษนี้ไร้กาจกว่าที่ข้าคิดไว้มากนัก บิดาของหลิวซือซือเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่า มันกำลังกัดกินเส้นลมปราณของซือซืออย่างรวดเร็ว หากมิอาจหายาถอนพิษได้ภายใน3 วัน 3 คืน นางคงมิอาจรอดพ้นได้ คำกล่าวของหมอเทวดาดุจฟ้าผ่าลงกลางใจหลี่มู่เฉิน3 วัน เขามีเวลาเพียง3 วันเท่านั้น ที่จะช่วยชีวิตนางให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของความตาย เขาก้าวเข้าไปหาบิดาของหลิวซือซือ ทันที ท่านอาจารย์ มียาใดที่สามารถถอนพิษนี้ได้บ้างขอรับ ข้าจะไปหามันมาให้ ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ใดก็ตาม หลี่มู่เฉินเอ่ยด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่มิอาจสั่นคลอนได้ บิดาของหลิวซือซือเงยหน้าขึ้นมองหลี่มู่เฉิน ด้วยแววตาประหลาดใจ แววตาของชายหนุ่มผู้นี้มิได้มีเพียงความห่วงใยบุตรีของตน หากแต่ยังมีความตั้งใจอันแรงกล้าที่จะช่วยเหลือนาง นางรู้ดีว่าพิษนี้ร้ายกาจเพียงใด และยาถอนพิษนั้นหายากยิ่งนัก พิษนี้เป็นพิษร้ายกาจที่ถูกปรุงขึ้นจากสมุนไพรหายากหลายชนิด ยากนักที่จะหาสมุนไพรใดมาถอนพิษได้โดยตรง บิดานางกล่าวด้วยสีหน้าหนักใจ
แต่ว่าหากเป็นบุปผาโลหิตราตรี ก็อาจมีหวัง บุปผาโลหิตราตรี หลี่มู่เฉินทวนคำ ใช่แล้ว บิดานางพยักหน้า บุปผาโลหิตราตรี เป็นบุปผาที่เติบโตบนยอดเขาเมคาคราม สูงเสียดฟ้า ยากนักที่ผู้ใดจะเข้าถึง ทั้งยังเป็นบุปผาที่อาบไปด้วยพลังหยินเข้มข้น ออกดอกเฉพาะยามราตรีที่ไร้จันทร์ มีเพียงดอกเดียวในรอบ10 ปี และที่สำคัญ บนยอดเขาเมคาครามนั้น มีอสูรวารีโลหิตเฝ้าอยู่ มันเป็นอสูรกายไร้กาจที่ไม่มีผู้ใดสามารถเอาชนะได้
คำอธิบายของบิดาหลิวซือซือมิได้ทำให้หลี่มู่เฉินหวาดหวั่นแม้แต่น้อย ยอดเขาเมฆาคราม อสูรวารีโลหิต สิ่งเหล่านี้มิได้อยู่ในสายตาของยอดมือสังหารผู้ไร้เทียมทานเช่นเขา สิ่งเดียวที่อยู่ในห้วงความคิดของเขาคือ การช่วยชีวิตหลิวซือซือให้ได้ ข้าจะไปนำบุปผาโลหิตราตรีมาให้ท่านให้ได้ขอรับ ท่านโปรดบอกเส้นทางให้แก่ข้าด้วย หลี่มู่เฉินเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่เปิดช่องให้มีการโต้แย้ง บิดาของหลิวซือซือ มองแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของหลี่มู่เฉิน และก็ตระหนักได้ว่ามิอาจห้ามปรามเขาได้อีกต่อไป เขารับรู้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวชายหนุ่มผู้นี้ ซึ่งน่าจะมากพอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ เขาจึงยอมบอกเส้นทางและวิธีการที่จะเข้าถึงบุปผาโลหิตราตรีอย่างละเอียด จำไว้ เจ้ามีเวลาเพียง3 วัน 3 คืนเท่านั้น หากเกินกว่านี้ พิษจะฝังรากลึกเกินกว่าจะแก้ไขได้ และเจ้าต้องระมัดระวังอสูรวารีโลหิตให้มาก มันฉลาดแกมโกง และมีพลังที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป บิดานางกำชับด้วยน้ำเสียงจริงจัง หลี่มู่เฉินพยักหน้ารับคำอย่างหนักแน่น เขามิได้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว รีบจัดเตรียมเสบียงและอาวุธที่จำเป็น แล้วมุ่งหน้าออกเดินทางสู่ยอดเขาเมฆาครามในทันที การเดินทางครั้งนี้มิใช่การชิงบุปผา แต่คือการช่วงชิงชีวิตของหญิงสาวอันเป็นที่รักกลับคืนมา
ตลอดเส้นทาง หลี่มู่เฉินเร่งฝีเท้าด้วยความเร็วสูงสุด ร่างกายของเขาราวกับภาพลวงตาที่พุ่งผ่านพงไพร แสงแดดที่แผดเผามิอาจทำให้ความมุ่งมั่นของเขาลดลงได้ ความทรงจำเมื่อครั้งที่หลิวซือซือเคยดูแลเขาอย่างอ่อนโยน ความอบอุ่นที่นางมอบให้ในวันที่เขาทรมาน เหล่านี้คือแรงผลักดันให้เขามิอาจหยุดพักได้เลย ในขณะเดียวกัน มือสังหารจากพรรคเงาจันทราที่ตามรอยหลี่มู่เฉินมาตั้งแต่เมื่อคืน ก็ยิ่งเข้าใกล้มากขึ้น พวกเขารับรู้ได้ถึงพลังลมปราณอันแข็งแกร่ง ที่แผ่ออกมาจากร่างของหลี่มู่เฉิน และคาดเดาได้ว่า เขากำลังมุ่งหน้าไปสู่ยอดเขาเมฆคราม ซึ่งเป็นสถานที่ต้องห้ามของพรรค พวกเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดเงากระบี่สังหาร ผู้ภักดีต่อพรรคมาตลอด จึงได้ทรยศ และกำลังจะทำลายแผนการอันยิ่งใหญ่ที่พรรคกำลังดำเนินอยู่
หลี่มู่เฉินรู้ดีว่าเขากำลังถูกไล่ล่า ทว่าเขามิได้หวั่นเกรงแม้แต่น้อย หากมือสังหารเหล่านั้นกล้าขวางทาง เขาก็พร้อมจะใช้คมกระบี่ของเขาฟาดฟันให้ราบคาบ เพื่อปกป้องชีวิตของหลิวซือซือ เขามิได้หยุดพักเลยตลอดการเดินทาง จนกระทั่งยามพลบค่ำของวันแรก เขาก็มาถึงเชิงเขาเมฆคราม อากาศบนยอดเขาสูงแห่งนี้หนาวเย็นยะเยือก พลังหยินเข้มข้นแผ่ซ่านออกมาจากตัวเขา หลี่มู่เฉินสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าเกรงขามที่ซ่อนอยู่บนยอดเขา แต่เขาก็ยังคงมุ่งหน้าปีนป่ายขึ้นไปอย่างไม่ลดละ
ยามเที่ยงคืนของวันที่สอง หลี่มู่เฉินก็มาถึงยอดเขาเมฆาคราม บริเวณยอดเขามีหมอกหนาทึบปกคลุม แสงจันทร์ถูกบดบังจนมิด ทัศนวิสัยเลือนราง เขาพยายามค้นหาบุปผาโลหิตราตรีตามคำบอกเล่าของบิดาหลิวซือซือ พลัน เสียงคำรามกึกก้องก็ดังขึ้นเหนือศีรษะของเขา ร่างมหึมาของอสูรวารีโลหิตปรากฏกายขึ้นจากม่านหมอก มันมีรูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ ผิวหนังสีแดงก่ำดุจโลหิต ดวงตาสีเพลิงเรืองรองในความมืด มันจ้องมองหลี่มู่เฉินด้วยความโกรธแค้นที่ถูกรบกวน มนุษย์ กล้าดียังไง ถึงมาเหยียบถิ่นของข้า เสียงของอสูรวารีโลหิตดังขึ้นในจิตใจของหลี่มู่เฉิน เป็นพลังจิตที่สื่อสารโดยตรง หลี่มู่เฉินมิได้ตอบโต้ เขาพุ่งตัวเข้าโจมตีอสูรวารีโลหิตในทันที คมกระบี่ของเขาถูกชักออกจากฝักอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าฟาด พลังลมปราณสีเงินเปล่งประกายทั่วคมกระบี่ มันสะท้อนกับความมืดมิดของยามราตรี งดงามทว่าแฝงไว้ด้วยความตาย อสูรวารีโลหิตมิได้ประเมินหลี่มู่เฉินต่ำไป มันรู้ดีว่ามนุษย์ผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา มันพ่นคลื่นพลังงานสีแดงฉานเข้าใส่หลี่มู่เฉินอย่างรุนแรง หลี่มู่เฉินใช้กระบวนท่าของมือสังหารที่รวดเร็วดุจเงา หลบหลีกการโจมตีของอสูรวารีโลหิตอย่างคล่องแคล่ว พร้อมกับหาช่องว่างเข้าโจมตีจุดตายของมัน การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดกลางยอดเขาที่หนาวเหน็บ เสียงคมกระบี่ฟาดฟันกับเกล็ดแข็งของอสูรกายดังสนั่นหวั่นไหว พลังลมปราณของทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรง จนเกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งยอดเขา หลี่มู่เฉินใช้ทุกกระบวนท่าที่เริ่มเรียนมา แม้จะบาดเจ็บและเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่เขาก็มิได้ย่อท้อ เพราะทุกครั้งที่คมกระบี่ของเขากำลังจะท้อถอย ภาพใบเนื้อซีดเซียวของหลิวซือซือก็ผุดขึ้นในห้วงความคิด ทำให้เขามีพลังที่จะสู้ต่อไป ในที่สุดด้วยวิชาดาบอันเหนือชั้น และพลังลมปราณที่เข้มข้น หลี่มู่เฉินก็สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับอสูรวารีโลหิตได้สำเร็จ อสูรกายร้ายคำรามด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างมหึมาของมันจะล้มลงอย่างช้าๆ สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งยอดเขา หลี่มู่เฉินหอบหายใจอย่างหนัก ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและคราบโลหิต ทว่าดวงตาของเขากลับเปี่ยมไปด้วยความยินดี เมื่อเห็นดอกไม้สีแดงฉานดอกหนึ่งผลิบานอยู่บนซอกหินใกล้กับร่างของอสูรวารีโลหิต นั่นคือบุปผาโลหิตราตรีที่เขากำลังตามหา เขารีบเก็บบุปผาโลหิตราตรีอย่างระมัดระวัง และรีบมุ่งหน้าลงจากยอดเขาในทันที ทว่าในขณะที่เขากำลังจะลงจากยอดเขา เงาตะคุ่มหลายร่างก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า พวกเขามิใช่อื่นใด นอกเสียจากมือสังหารจากพรรคเงาจันทราที่ตามมาจนถึงยอดเขาแห่งนี้ หลี่มู่เฉิน เจ้าบังอาจทรยศพรรค หัวหน้ามือสังหารเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ส่งบุปผาโลหิตราตรีมาให้พวกเรา และกลับไปรับโทษทัณฑ์
หลี่มู่เฉินมองไปยังเหล่ามือสังหารที่เคยเป็นสหายร่วมตายของเขาด้วยแววตาว่างเปล่า เขารู้ดีว่าหากส่งบุปผาโลหิตราตรีไป หลิวซือซือก็จะต้องตาย และเขาจะต้องกลับไปเผชิญหน้ากับความตายอย่างเลี่ยงมิได้ แต่ถึงกระนั้นเขาก็มิได้ลังเลแม้แต่น้อย บุปผาโลหิตราตรีนี้ข้ามิอาจให้พวกเจ้าได้ หลี่มู่เฉินเอ่ยเสียงเรียบ ทว่าแฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว และตัวข้าก็มิอาจกลับไปรับโทษทัณฑ์จากพวกเจ้าได้อีกต่อไปแล้ว ทันทีที่สิ้นคำพูด หลี่มู่เฉินก็พุ่งตัวเข้าโจมตีเหล่ามือสังหารของพรรคเงาจันทราในทันที คมกระบี่ของเขาพลิกแพลงไปมาอย่างรวดเร็วและร้ายกาจกว่าที่เคยเป็น เขามิได้ต่อสู้เพื่อพรรคอีกต่อไป หากแต่ต่อสู้เพื่อชีวิตหนึ่งที่เขารัก เพื่ออนาคตที่เขาเลือกเอง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดกลางแสงจันทร์ที่เริ่มเลือนหายไป เหล่ามือสังหารของพรรคเงาจันทรามิได้คาดคิดว่าหลี่มู่เฉินจะต่อสู้ด้วยพลังที่เหนือกว่าที่เคยแสดงออกมาก่อนหน้านี้ พวกเขาล้มตายไปทีละคน ทีละคน ภายใต้คมกระบี่ของเงากระบี่สังหาร ผู้ที่บัดนี้ได้ตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางของตนเอง ในที่สุด เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มสาดส่องลงมาจากขอบฟ้า หลี่มู่เฉินก็ยืนอยู่เพียงลำพังบนยอดเขา ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลใหม่ๆ ทว่าในมือของเขายังคงกำบุปผาโลหิตราตรีไว้แน่น และในดวงตาคู่คมนั้นมิได้มีเพียงความเหนื่อยล้า หากแต่ยังมีความหวังและจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด ๆ เขาจะต้องพามันกลับไป เพื่อช่วยชีวิตหลิวซือซือให้ได้
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันนะคะ